เมื่อใดก็ตาม ที่รู้สึกโดดเดี่ยว เหงาหงอย แค่บอกตัวเองว่า นี่จิตแบบหนึ่ง เรียกมันว่าจิตเหงาก็ได้ หรือจิตหดหู่ก็ได้ หรือจิตซึมเศร้าก็ได้ สุดแท้แต่เราจะรู้สึกว่าอาการใดเด่น คุณจะแปลกใจว่า หลังจากบอกตัวเองหลายครั้งเข้า จะเกิดสติสังเกตขึ้นมาว่า ไม่มีเราเหงา มีแต่สภาพจิตหดหู่ กับทั้งเห็นจิตหดหู่อยู่ไม่นาน อาจเปลี่ยนเป็นจิตฟุ้งซ่านน่ารำคาญ อาจเปลี่ยนเป็นจิตเฉยชาน่าเบื่อ หรืออาจเปลี่ยนเป็นจิตสดใสน่าชื่นใจเลยก็ได้ แค่เอาจิตหดหู่เป็นตัวตั้ง ในการสังเกตเห็นความไม่เที่ยง ไม่เหมือนเดิมของจิต คุณจะหายเหงาได้อย่างน่าประหลาดใจ และที่น่าอัศจรรย์กว่านั้น คืออาจมีความสุขในชีวิตมากขึ้น ทั้งที่ไม่ได้รู้จักใครเพิ่ม แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเติมเข้ามาในชีวิตเลยสักอย่างเดียว ดังตฤณ พฤษภาคม ห้าแปด